ครับพบพบกับช่องมนสายเฮงนะครับ อ่าป้าแตนได้กลับมาถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกันนะ สู้ๆเด้อป้าแตนเด้อ
ขอให้ป้าแตนสู้ๆนะคะ
สู้ๆสู้ๆครับ
เราเกิดมาสู้อยู่แล้ว
กำลังใจก็ยังสู่เจ้านี่แล้วเราลูกเพิ่
ใจ เข้าไปให้กำลังใจ
กอด
ขอ
นะคะ
กอดนะกอดนะ
ให้ป้าแตน
ค่ะ
กอดให้กำลังใจนะย่ากอดป้าแตนนะโอ้นี่แหละครับ
สู้ๆสตรีเหล็กนะคะ ถ้าร้องไห้ก็ขอให้ร้องอยู่ในใจไม่ต้องเอาออกมา
กอดนี่เด้อ ครับ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามันถึงขนาดนี้แล้ว
อย่าใหายเด้อเดี๋ยวข่อยใหายน้ำแท้ๆเด้อ
จริง
หวยลุงสิหายอยู่อ่ะมันสิขายลอตเตอรี่บ่ได้เด้อให้
ข่อยยังใหายไง ร่วงมือ
บ่ให้
ถ้าข่อยได้ใหายเนี่ยขี้มูก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ต้องสู้ๆนะคะป้าแตนนะคะ
ขี้โป้งออกหมดเด้อ
สู้ๆนะคะนี่ค่ะ
สู้ครับสู้สู้
แม่ค้าแต่ละคนก็มาให้กำลังใจป้าแตนนะคะ
เราให้กำลังใจกันนะครับ เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ค่ะ กำลังป้าแตนนะคะ
ผู้รักผู้ใหญ่ก็เป็นทนายให้ตลอดเวลาทางไกลทางไกลอ่ะ
ค่ะ
โอ้ดีแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
กรุงเทพ
ลูก
ใช่ค่ะ
มาไม่ทันก็
ดีแล้ว
ดีใจดีใจกับลุง
ค่ะ
เราสู้ไปด้วย
มามา
ถ้าถ้า
กัน
แล้วนะ
ทนายเฮาเนาะ
ถ้า ทนายใส่ครับทนาย ไอ้เฮ้าน่ะบ่
มีทุกคนถามป้าแตนทนายจาก
ทนายไอ้ วัชรพลน่ะบ่
จ้ะ
ทนายจาก
ทนายมาจากไหนคะ
ไม่ทนายที่เอ่อสกลนครนี่แหละ
กลุ่มเดียวกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ เครือข่ายของทนายสิทธาเนาะ
ก็ไม่ไม่ใช่ค่ะแกแกแกก็ส่วนตัวของแกอยู่แต่เราก็โทรไปให้ไปถามทนายตั้มทนายรัฐพลแล้ว
ครับ
แจ้งกันแล้ว
ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะว่าแกแกแจ้งก่อนแล้วว่า ให้เราหาทนายท้องที่ไว้ด้วยเผื่อว่า
มันฉุกเฉินอ๋อ
แกมาไม่ทัน จะได้เอาคนที่ใกล้ๆก่อน
นี่นะครับ
ถ่ายคลิปก่อนก็ได้เอ็มไม่ต้องเพิ่ง
จ้ะ
ค่ะ
ลง
โอเคเดี๋ยวไปแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวป้าแตนก็จะไปแล้วนะคะ
จ่ายเอาให้ป้าไปบอก
ป้าแตนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปเอ้ยสู้
สู้เด้อสู้เด้อสู้สู้สู้
สู้ๆนะคะ ค่ะ
ยิ้มให้เบิ่งนะ เอ
ให้เจ้าปู่
อเอาเอา
ไปยิ่งยิ่งแขวตัวลุง
ปกปักรักษา
ยิ้มยิ้มสู้สู้
นั่นแหละ
ใครขับรถให้น่ะ
พี่เน่ง
พี่เน่งพี่เน่ง
พี่เน่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมทใหม่ก่อน
สู้
แมทที่มันห้อยคอกัน
ดูดิ นะครับ เราก็ให้กำลังใจกันนะครับ ช่วงนี้ต้องการกำลังใจด่วนครับ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเราจะ อยู่เคียงข้างกันนะครับ ลุงเชื่อว่าทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้นะครับ ปัญหาทุกอย่างมันต้องมีทางแก้ไขนะครับ เพียงแต่ว่าบางเรื่องมันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ลุงคิดว่า มันคงจะผ่านไปได้ สิ่งต่างๆ ปัญหามีไว้แก้ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวตรงนี้ไปได้นะครับ เราในฐานะ เพื่อนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ใหญ่โตเท่าไหร่ แต่เราก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจ มอบกำลังใจ แล้วก็จะยืนจะยืนอยู่เคียงข้างกันตลอด สู้ สู้นะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ยขนยิ่งลุกบัดหนึ่งครับว่าจ้าว่าท่าน
ลุงหอมขออย่างไรไอ้ลุงหอมมาสั่งลุงมืด
ครับ
ขอความดีคุ้มครองจ้า
แมนแล้วครับ โอเคนะครับ เหมือนป้าแตนพูดนะครับ ขอความดีคุ้มครองนะครับ โชคดีและปลอดภัยสวัสดีครับ